สูดใดอีกนี่
สูดใดก็สูดติ
โอ้ มันสิเป็นตากินอยู่บ่ หรือว่าเป็นตาถิ่ม
สูดผู้เกี่ยวนะเว้ย
เอาเผ็ดดิบติมาใส่
บ่นะ มันบ่มี
โอ้ บ่บอกเนาะ บ่ฝากเงินนั่นแหละ บ่ฝากเงิน บอกซื่อๆบ่ได้ดอก คันฝากเงินนำได้อยู่
พอแล้ว
โอ้ โอ้ ห่อส้ม ห่อส้มทางหยังนี่ ทางบ้านหยังนี่
ทางสาละวัน
โอ้ เขาเฮ็ดแนวนี้เนาะ
สาละวันเฮ็ดแนวนี้
โอ้ เอาใส่กระปุกแล้วก็มาห่อใหม่อีก
เฮ็ดแนวสิง่ายเจ้าของ
เออ ห่อ ห่อบาดนี้ เออ
เออ ห่อ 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 แนวนี้บ่เว้ย
มันบ่แม่นแนวนั้นก็ห่อ โอ้ บ่เป็นก็บ่บอก สิห่อให้เบิ่ง
มึงเคยถืกบ่หมากขอน มึงเคยถืกบ่
<laughs> สิห่อให้เบิ่ง คันบ่เป็นบ่ถามอาจารย์นี่
กูเบื่ออาจารย์นี่เด้
ห่อส้ม ห่อเส้ม ห่อข้าวตอกข้าวต้ม ถามอาจารย์นี่
โอ้ย วุ่นวายนะนี่
โอ้ สูตรมันเฮ็ด โอ้ เอาไปปิ้งอีกบาดนี้ โอ้ คิดว่าสิตักกินเลย บ่แม่นเนาะ ยังเอาไปปิ้งอีก เอ้า รอเบิ่งนำกัน มันสิเป็นตากินอยู่บ่
เป็นตาถิ่ม เป็นตาถิ่ม
<laughs> ย่านถิ่มให้หมา หมาก็ยังบ่แนมบ่จ้ะ <laughs> เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง สูตรมาแต่ไสอีก
สูตรตัวเองนี่แหละ คิดค้นคว้าเองเนาะ ให้ไปเอาอันหมูเว้ยมา
เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
หอมแล้ว
เป็นบ่กินดิบ
มันสิเป็นจังได๋
กินข้าวเช้านำกัน
หากะเฮ็ด
ส้มสวรรค์ ส้มสวรรค์
แล้ว
เฮ็ดตัวแลงวันนี้เป็นแล้ว
กินดิบคักแล้วกับหมู